หนีออกจากบ้านอีกครั้งนะคะสำหรับตลกชื่อดังเด่นดอกประดู่ค่ะหรือนายบรรพตวีรทัศน์นะคะเมื่อเดือนมิถุนายนในปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ตกเป็นข่าวว่ามีผู้พบเห็นคุณเด่นหิ้วถุงปุ๋ย2ใบไปยังสถานีขนส่งหมอชิดนะคะเดินทางแบบไม่รู้จุดหมายปลายทางก่อนจะไปโผล่อีกทีที่บขส.ขอนแก่นแล้วก็บอกว่าจะมาหางานทำตามร้านอาหารหารายได้ให้ตัวเองล่าสุดนะคะโผล่ไปที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะขออภัยนะคะโดยมีคนอัดคลิปพร้อมสอบถามเจ้าตัวก็บอกว่ามาหางานทำไม่มีงานทำเลยไม่มีเงินอยากหาที่พักแบบฟรีๆมีไหมใครมีงานให้ทำบ้างและยืนยันว่าจะไม่ยอมกลับบ้านที่กรุงเทพอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากพูดคุยอยู่ระยะหนึ่งนะคะจำเป็นก็ปล่อยให้คุณเด่นดอกประดู่เนี่ยอยู่บริเวณนั้นต่อไปเพราะเจ้าตัวเขายืนยันว่าจะไม่ไปไหนจะหางานทำอย่างเดียว
ทางด้านของภรรยาของคุณเด่นดอกประดู่นะครับก็บอกว่าการหนีออกจากบ้านเนี่ยจริงเพราะว่าเมื่อเช้าวันที่ 23 มิถุนายนได้ทะเลาะกันเหตุเพราะว่าได้ชวนกันไปทำบุญโดยให้เด่นเป็นคนขับรถแล้วเกิดถอยรถไปชนรั้วบ้านรถเสียหายจึงโมโหขอหนีออกจากบ้านโดยภรรยาก็ให้เงินไปจำนวนทั้งสิ้น 19,000 บาทและเขาก็ได้ขนเสื้อผ้าออกไปด้วยทั้งนี้ภรรยาของเขาบอกว่าจะไม่ตามกลับมาอีกด้วยครับ